สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ มาติดตามฟุตบอลประจำวันนี้กันนะครับ ผมก็วัน อาทิตย์แบบนี้นะครับ ยังคงมีฟุตบอลเตะกันมากมายนะครับ ในลีกใหญ่นะครับ ก็วันนี้จะเน้นที่ศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ ผมก็เป็นลีกเดียวมั้งที่ไม่ได้มี การพักเบรกนะครับ นี่เป็นช่วง Boxing Day แล้วนะครับผม อันดับแรกก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ ทางสโบท็อปนะครับ หนึ่งในสปอนเซอร์ของ Leeds United นะครับผม มีทางเลือกมากมายสำหรับนักเสี่ยงทายทุกท่านนะครับ แล้วก็มี เรื่องของการเงินนะครับที่มั่นคงปลอดภัย 100% ด้วยนะครับผมถ้าเกิดสนใจสมัคร add ไลน์มาได้เลยนะครับที่ add ไลน์ 478PSGYW นะครับ อ่ะมาดูบอลในวันนี้กันนะครับ จัดมาให้แล้ว 2 คู่นะครับ ไปดูคู่แรกก่อนนะครับ จะเป็นเกมระหว่างลีดส์เจอกับเบอร์ลี่นะครับลีดส์พักหลังผลงาน drop ลงไปเยอะมากนะในช่วงแบบ ประมาณ 8-9 เกมหลังสุดนะครับเพราะว่าโอเคแล้วพวกเขาเป็นทีมที่เล่นบอลสนุกนะครับเป็นทีมที่เล่นบอลเร้าใจเกมรุกดุดัน แต่ปัญหาหลักคือบุกเต็มตัวโดยที่ไม่พะวงเรื่องของเกมรับเลยนะครับล่าสุดนี่โดนแมนยูกดมา 6 ลูกนะครับผมคือเอาง่ายๆคือลีดส์เนี่ยแทบจะเสียประตูเยอะทุกเกมเลยนะครับผมก็เป็นปัญหาหลักมากตอนนี้นะครับแต่ผมคิดว่าวันนี้นะครับเจอกับเบอร์ลี่โอเคแหละเบอร์ลี่ผลงานดูดีขึ้นนะหลังจากที่แย่มานานไม่แพ้ใครมา4เกมติดนะครับเก็บได้8คะแนนจาก4เกมก็โอเคแต่ทรงบอลความมั่นใจทุกอย่างดูดีขึ้นนะครับ แต่ผมว่าวันนี้การไปเยือนลีดส์ไม่ใช่งานที่ง่ายเลยเพราะว่าลีดส์เองก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่เกมรุกจัดเหมือนกันผมคิดว่าตอนนี้บิเอลซ่าน่าจะได้บทเรียนแล้วเพราะว่า ตอนนี้ลีดส์เกมรับไม่ดีนะน่าจะเล่นแบบ มีห่วงเกมรับบ้างนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดลีดส์ทำได้แบบนั้นได้นะครับรุกดุดัน กลางแข็งหลังแน่นคือผมคิดว่าน่าจะเป็นทีมที่น่ากลัวทีมหนึ่งเลยตอนนี้นะครับผมคิดว่าวันนี้ยังน่าไว้ใจเชียร์ที่ลีดส์นะครับเพราะว่าเรื่องของตัวผู้เล่นแรงต่างก็ถือว่าดูดีกว่า นะครับผมก็วันนี้คิดว่าเรทเปิดมาจะดูแพงนะให้ลีดส์ต่ออยู่ที่ครึ่งงบลูกแต่ดูแล้วยังน่าต่อที่ลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูที่ลิเวอร์พูลครับจะพบกับทางเวสต์บรอมนะครับ คู่นี้ผมคิดว่าใสๆเลยนะครับผมลิเวอร์พูลจ่าฝูงนะตอนนี้นะครับ31แต้มจาก14เกมนะครับทิ้งที่2เอเวอร์ตันอยู่2แต้มและแข่งน้อยกว่า1เกมด้วยถ้าวันนี้ชนะได้จะฉีกออกไปเป็น5คะแนนก็ถือว่าเป็นแต้มที่ สำคัญมากเลยนะครับส่วนเวสต์บรอมผลงานยังค่อนข้างแย่ต่อเนื่องนะครับไม่ชนะมา4เกมติดและแพ้ไป3นัด เกมล่าสุดนี่เป็นการประเดิมโค้ชใหม่นะกับการแต่งตั้งแซม อัลลาไดซ์นะครับบิ๊กแซมแต่ผมปรากฏว่าโดนกดไป 3-0 โดยวิลล่านะครับผมวันนี้เนี่ยต้องบอกว่า ลิเวอร์พูลกำลังโหดเลยนะเกมล่าสุดนี่กดพาเลสมา 7-0 นะครับก็ดูแล้วตอนนี้กำลังเข้าฝักเลยนะครับเกมรุกดุดันอยู่แล้วเกมรับแก้ปัญหาได้ดีขึ้น ผมว่าวันนี้คิดว่าน่าจะเป็นงานที่ง่ายนะที่แอนฟิลด์ด้วยนะครับถือว่าเป็นนรกของทีมเยือนอยู่แล้วด้วยนะครับ ราคาเปิดมาวันนี้ให้ลิเวอร์พูลต่ออาจจะแพงนะ 2.25 แต่ผมคิดว่าเวสต์บรอมเองก็เป็นทีมที่ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมายผมคิดว่าลิเวอร์พูลถ้าเกิดบุกเต็มตัว 3-0 น่าจะทำได้ไม่ยากอยู่แล้วนะครับ สรุปแล้ว 2 คู่วันนี้ผมให้มองไปที่ในส่วนของลีสและก็เวสต์บรอมลีสกับลิเวอร์พูลนะครับผมก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ ก่อนจากกันย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับทางสโบท็อปมีบริการดีๆมากมายนะครับเอาใจนักเสี่ยงทายทุกท่านเลยนะครับเรื่องของการเงินก็มั่นคงปลอดภัย 100% ด้วยถ้าเกิดสนใจนะครับสมัคร add ไลน์มาได้เลยที่ @line478pstyw นะครับ สวัสดีครับ